พิธีกรพร้อม
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชุติการแจ่มดอน
และกับผมนายธนภัทรงามขำ
พวกเราเป็นตัวแทนของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าทับสิบ วันนี้พวกเราจะมาจัดทำการแสดงภายในบทเพลงของคุณคัทริยามารศรี คัทริยามารศรีเกิดเมื่อวันที่หนึ่งมีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก มีชื่อเกิดว่าสุกัญญาปานกฎ เกิดที่อำเภอลาดยาวจังหวัดนครสวรรค์ มีพี่น้องทั้งหมด เก้า คน เป็นคนที่แปด เข้าสู่วงการเพลงโดยการร้องเพลงตามร้านอาหารต่างๆ ทั้งในจังหวัดบ้านเกิดและจังหวัดพิษณุโลก จนได้มาพบกับคุณชัยศรีประเสริฐเจ้าของค่ายเพลงสมาร์ทบอม ซึ่งทำเทปเพลงให้กับคุณเท่อุเทนพรหมมินทร์ และหลังจากนั้นได้ถูกชักชวนเข้ากรุงเทพเพื่อมาเป็นนักร้องอัดเสียงเพลง คุณคัทริยาถือมีอัลบั้มชุดแรกคือลูกทุ่งลืมเบรก ซึ่งไม่ประสบความสำเร็จ ต่อมาได้ออกอัลบั้มลูกทุ่งชุดแรกในแนวหวานชื่อเขตปอกคนลวง ซึ่งเป็นเพลงเก่าของคุณดาวไทยยืนยง ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ ได้มีเพลงที่มีชื่อเสียงกันอย่างกว้างขวางคือเพลงรอยแผลเป็น และเพลงเขตปอกคนลวง เป็นเพลงของคุณดาวไทยยืนยง ผู้แต่งเพลงกลับมาทำไม คือ ซึ่งร้องโดยคุณสั่งทองสีใส ต่อมาได้เปลี่ยนชื่อเป็นคุณคัทยามาศรีตามลำดับ แคทริยามาศรีถือว่าเป็นนักร้องลูกทุ่งที่มีความสามารถร้องได้ดีทั้งเพลงช้าและเพลงเร็ว ซึ่งเพลงฮิตต่างๆ สามารถ นักร้องมือสมัครเล่นส่วนมาก นำไปร้องเพลงประกวดตามเวทีต่างๆ ทั้งใน เมืองและในนอกเมือง รองมาจากเพลงของคุณพุ่มพวงดวงจันทร์ การแต่งตัวของคุณคัทยาเวอร์นั้นมักจะแต่งเสื้อคลุมทั้งตัวเพื่อให้ดูเรียบร้อยมากยิ่งขึ้น
ครับสำหรับผลงานเดี่ยวนะครับ เขตปลอดคนลวง สังกัดสมาร์ทบอมเอนเตอร์เทนเมนต์และกระเบือนโค อะไรจะเกิดก็ให้มันเกิดสังกัดกรุงไทยออดิโอและชัยโปรโมชั่นสามโหสามชาสังกัดชัยออดิโอ สามเครื่องสามชาสังกัดกรุงไทยออดิโอและชัยโปรโมชั่น ปูนาขาเก สังกัด เอส เอ็น เอส โปรโมชั่น สาวเพชรบุรี น้ำตาจระเข้สุสานคนช้ำ ครับรางวัลพระพิฆเนศทองพระราชทาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด นักร้องหญิงยอดเยี่ยมในเพลง เขตปลอดคนลวง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก นักร้องลูกทุ่งอมตะหญิงยอดเยี่ยมในเพลง โอ้ทูลกระหม่อม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด เพลงสร้างสรรค์สังคมยอดเยี่ยมในเพลงเพื่อแม่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด นักร้องลูกทุ่งหญิงยอดเยี่ยมในเพลง ให้กำลังใจตัวเอง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า นักร้องหญิงยอดเยี่ยมในเพลง อะไรจะเกิดก็ให้มันเกิด พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก เพลงยอดเยี่ยมในเพลง คุยกับดอกไม้ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด นักร้องหญิงยอดเยี่ยมในเพลง ให้กำลังใจตัวเอง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นักร้องหญิงยอดเยี่ยมในเพลง ให้กำลังใจตัวเอง
และตอนนี้ และตอนนี้ได้ถึงเวลาอันสมควรแล้วนะคะ ขอเชิญทุกคนชมการแสดงชุดอะไรจะเกิดให้มันเกิด ขอเชิญทุกคนรับชมและรับฟังได้เลยค่ะ
นี่เธอ นั่นแฟนเก่าเธอนี่ นั่นก็เพื่อนของเธอด้วย ดูนั่นสิ นั่นก็งานแต่งงานของเขา ฮ่า ฉันก็ไม่รู้หรอกนะว่ามันเกิดอะไรขึ้น แต่อะไรจะเกิดก็ปล่อยให้มันเกิดไปเถอะเธอ
ไม่ต้องมีดนตรีใช้ตีกะละมังอาสามชาดังๆให้กลบเสียงบ้านไกล คืนนี้เขามีงานแต่งกัน เจ้าสาวคนนั้นละเพื่อนฉันใช่ใคร เอ้ยช่างมันเถิดอะไรจะเกิดก็ปล่อยมันไป ฉันไม่ได้อิจฉา ใครแค่แปลกใจที่มันไม่ใช่ เรา เสียงแห่แต่วงแท่งวงกลองยาวผ่านหน้าบ้านเราเลยอดมองไม่ได้ เจ้าบ่าวเขาถือขันหมากมาเสียงใครทักว่านั่นแฟนเก่าใคร เอ้ยช่างมันเถิดอะไรจะเกิดก็ปล่อยมันไป ฉันไม่ได้อิจฉา ใครแค่แปลกใจที่ไม่มาบ้านเรา ไม่ต้องมีดนตรีใช้ตีกะละมังอาร้องเพลงดังๆให้หนวกหูบ้านไกล เขาร้องสุขสันต์วันวิวาฉันไม่น้อยหน้านะคนหลายใจ เอ้ยช่างมันเถิดอะไรจะเกิดก็ปล่อยมันไป ฉันไม่ได้อิจฉา ใครแค่แปลกใจที่น้ำไหลออกตา เสียงแห่แต่วงแท่งวงกลองยาวผ่านหน้าบ้านเราเลยอดมองไม่ได้ เจ้าบ่าวเขาถือขันหมากมาเสียงใครทักว่านั่นแฟนเก่าใคร เอ้ยช่างมันเถิดอะไรจะเกิดก็ปล่อยมันไป ฉันไม่ได้อิจฉา ใครแค่แปลกใจที่ไม่มาบ้านเรา ไม่ต้องมีดนตรีใช้ตีกะละมังอาร้องเพลงดังๆให้หนวกหูบ้านไกล เขาร้องสุขสันต์วันวิวาฉันไม่น้อยหน้านะคนหลายใจ เอ้ยช่างมันเถิดอะไรจะเกิดก็ปล่อยมันไป ฉันไม่ได้อิจฉา ใครแค่แปลกใจที่น้ำไหลออกตาเอ้ยช่างมันเถิดอะไรจะเกิดก็ปล่อยมันไป ฉันไม่ได้อิจฉา ใครแค่แปลกใจที่น้ำไหลออกตา